อัตตานัง ทมยันติ ปัณฑิตา บัณฑิตย่อมฝึกตนเอง ยินดีต้อนรับสู่การแนะนำโรงเรียนบ้านอีเลิศค่ะ โรงเรียนบ้านอีเลิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสอง ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านอีเลิศ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบสอง คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านอีเลิศ มุ่งมั่นบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมความเป็นไทย ชุมชนร่วมใจจัดการศึกษา ครูศรัทธา พัฒนาวิชาชีพ ทุกคนสุนทรียภาพดี เทคโนโลยีก้าวหน้า น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของผู้เรียน ผู้เรียนดีมีคุณธรรม คู่ธรรมะ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนส่งเสริม ทักษะ อาชีพ โดยมี นายเด่นพงษ์ พลชวี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งการบริหารงานเป็นสี่กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานกลุ่มงบประมาณ สอง การบริหารงานกลุ่มงานวิชาการ สาม การบริหารงานกลุ่มบริหารทั่วไป และ สี่ การบริหารงานกลุ่มงานบุคคล โดยท่านผู้บริหารได้ยึดหลักการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน หนึ่ง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สอง ห้องวิทยาศาสตร์ สาม ห้องภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ ห้องสมุดโรงเรียน และ ห้า ห้องเรียนอัจฉริยะ แหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน หนึ่ง วัดสายทอง และวัดลาดงาม สอง ศูนย์พิทักษ์ป่าไม้ เลย สิบเก้า สาม อุทยานแห่งชาติภูกระดึง และ สี่ สถานที่ประกอบการอื่นๆ เป็นต้น การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นให้แก่สังคม ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ว่าการศึกษาทุกระดับจะมีคุณภาพ และจะคงไว้ซึ่งมาตรฐาน โรงเรียนบ้านอีเลิศ ได้มีการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการจัดประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง และร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โดยมีการจัดประชุมวิเคราะห์ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ที่มีผลต่อการจัดการศึกษา จัดทำโครงการที่สอดคล้องกับจุดแข็งภายในองค์กร และโอกาสจากภายนอก สาม ดำเนินการตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สี่ ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบในการประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ห้า ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนา และ หก จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา รายงานผลการประเมินต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ และจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาหรือ เอส เอ อาร์ ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ด้วยความมุ่งมั่น มุ่งหวัง นำพา โรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ให้เป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบ มุ่งหวังให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข เป็นผู้สร้างสังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ